รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนครับ รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีกิจกรรมสนุกๆนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรอดูร้านอาหารนะครับ ที่อาหารของเขาเนี่ยน่ารับประทานมากๆ และที่พักบรรยากาศ ดีๆแต่จะมีที่ไหนบ้างนะครับ รอดูได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ กลับมาเจอทุกคนอีกแล้วนะครับ กับผมบอมนนทัศน์นะครับ เช่นเคยเลยนะครับ รายการของเรานะครับจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวเมืองไทยกัน ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกหลายที่ที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเจอ มีร้านอาหารอร่อยๆให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับ แล้วก็ที่พักบรรยากาศดีๆ เตียงสบายๆจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามได้ในรายการครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณเอมี่นะครับผู้บริหารฝ่ายการตลาดนะครับคุณเอมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะอาทิตย์ที่แล้วได้ข่าวไปขับ ATV มาใช่ไหมคะ
สบายมากเลยครับผมบอกเลย วันนี้คุณเอมี่มีกิจกรรมอะไรแนะนำผมอีกครับ
ค่ะ ได้ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่ Verona นะคะ ก็คือกิจกรรมขี่ม้านั่นเอง
ขี่ม้า
วันนี้เราอยู่กับน้องฟ้าใหม่นะคะทำความรู้จักน้องหน่อย
น้องฟ้าใหม่น้องฟ้าใหม่อายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
15 ปีแล้วครับผม
อ๋อ15 ปีแล้วโอ้โหตัวเบอร์เฮงเลยแล้วที่ Verona มีม้าทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ค่ะ ใช่
มีม้าใหญ่ทั้งหมด8ตัวครับผมม้าเล็กอีก4ตัวครับ
ม้าใหญ่8ตัวม้าเล็ก4ตัวม้าใหญ่กับม้าเล็กนี่แบ่งยังไงครับ
ค่ะ อยู่ที่ขนาดตัวค่ะก็คือถ้าใช่เหมือนแบบว่าถ้าม้าใหญ่ก็เหมาะกับผู้ใหญ่แบบอย่างเอมี่อย่างพี่บอมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าม้าเล็กเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับเด็กๆคุณหนูๆอะไรเงี้ยมาขี่กันได้
อ๋อ อยู่ที่ขนาดตัว ครับ อ๋อก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถเล่นได้ทั้งถึงเด็กๆตัวเล็กๆก็สามารถ่ขี่ม้าได้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
อันนี้ให้บอมขี่ตัวน้องฟ้าใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่บอมลองขี่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยว
ได้ โอเค ไปครับทุกคนครับมาเรามาขี่ม้ากันครับ
อ่า
โอ้ เฮ้ยโอ้ไม่ยากมากไม่ยากเลยทุกคน
ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าเอมี่ก็ขี่ น้องฟ้าใหม่นี่แหละ <laughs> พร้อมยังคะ
โอเค พร้อมแล้วครับ
อ่าโอเค ป่ะเดิน
ไป อย่างนี้คือถ้าสมมุติแบบผม ถ้าสมมุติจะแบบไม่ต้องมีคนบังคับเนี่ย พอจะได้ไหมครับ หรือว่าไม่แนะนำ
ผมให้เขาเดินตามผมได้ครับผมแต่แล้วผมจะสอนวิธีการเบรกม้าหยุดม้าเลี้ยวม้าใช่ครับ
อ๋อมีการเบรกม้าด้วย โอเค คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมแอบคุยกับคุณเอมมี่มานะครับคุณเอมมี่บอกว่าที่นี่นะครับ Verona at Tublan นะครับเขาก็เปิดคอร์สสอนขี่ม้าด้วยไม่ว่าคุณจะอยากเรียนเพื่อสำหรับระดับ Advanced นะครับก็สามารถมาได้ขอแค่สูง 120 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับน้องๆคนไหนที่มีความชื่นชอบด้านการขี่ม้านะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ทุกช่องทางของที่นี่เลยครับ ไปต่อเลยครับพี่ นี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าสมมุติจะให้ม้าไปนะครับก็คือหย่อนเชือกลงถ้าสมมุติจะให้ม้าเบรกก็คือดึงเชือกขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย หยุดด้วย ดีมากไปต่ออันนี้เราหย่อนเชือกไปต่อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมขี่ม้าที่ Verona at Tublan นะครับเห็นคุณเอมี่บอกผมว่ายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยที่จะให้ผมมาลองเล่น
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกสัปดาห์หน้านะคะ จะพาพี่บอมไปลองอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่มี
เป็นไฮไลท์เลย
ใช่ ก็คือเรียกได้ว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเลยนะคะ
โอ้ยที่นี่ที่เดียวเลยเหรอ
ใช่
โอเคครับคุณผู้ชมครับหลายคนคงตื่นเต้นกับผมแล้วนะครับแต่ว่าต้องไปรอลุ้นนะครับสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเอมี่มากๆที่พาผมมาขี่น้อง
ค่ะ ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่นะครับแล้วก็พี่คนดูแลด้วยยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่
ค่ะ
ช่วงหน้าครับเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันนะครับจะเป็นร้านอะไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เป็นยังไงครับทุกคนครับน้องม้าของเรานะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับช่วงหน้านะครับมีร้านอาหารนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รอดูจะมีที่ไหนนะครับเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ถึงช่วงที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาหาอะไรอร่อยๆทานกันแล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องอาหารอาเดนกับเชฟเคนนะครับเชฟเคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบอม
ครับผมเชฟเคนครับร้านอาหารอาเดนเปิดมาแล้วกี่ปีครับ
ถ้าพูดถึงก็ตอนนี้ก็2 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อก็คือเพิ่งเปิดมาไม่นานนี้เอง
ใช่ครับผม
ครับแล้วอาหารนี่คือเป็นสไตล์ไหนครับเนี่ย
อาหารสไตล์เป็น international ครับ
ครับผมนี่แค่เราได้เห็นนะครับ อาหารนานาชนิดนะครับที่เชฟเคนเนี่ย เสิร์ฟมาให้เราก็ดูรู้แล้วว่าน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวให้เชฟเคนแนะนำเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ
ครับผมครับ ได้ ได้ครับได้ครับ
อยากอันแรกเลยก่อนเลยแล้วกัน
อันแรกเลยก็จะเป็นพิซซ่าสันคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะครับตัวนี้เนี่ยเกิดมาจากความคิดของบอสครับซึ่งชอบอะไรที่แปลกๆก็เลยเอาเมนูมาให้ผมลองทำดูครับ
ครับ อืม ครับ
ทำออกมาแล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีระดับหนึ่งเลยครับ
สันคอหมูย่าง
น้ำจิ้มแจ่วครับ
น้ำจิ้มแจ่ว
ครับผม
มาอยู่บนพิซซ่า
เป็นการผสมผสานระหว่างอิตาเลียนกับอาหารอีสานครับ
ครับไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนทำถึงขั้นนี้มาที่ถาดที่สองบ้างดีกว่าครับเชฟเคน
ใช่ครับ ถาดที่สองเนี่ยเหมือนจะเป็น signature เลยครับก็คือเป็น Four Season นะครับก็จะมีสีหน้านะครับสำหรับคนที่
signature
ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ก็จะมีผักให้ทานด้วยครับเมนูนี้ครับเหมาะสำหรับหนุ่มสาวครับ
ครับ ผมเห็นแล้วผักขมอันหนึ่งเห็ด
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเห็ดแซมปิยองครับ
แชมปิญองและอันนี้คือ
แล้วก็จะเป็นเบคอนกับแฮมครับ
เดี๋ยวเรามาที่เมนูที่ดูแปลกตากับการตกแต่งกันหน่อยด้วยกันนะครับเชฟเคนครับอันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นไก่ spicy ครับ เป็นการผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นกับไทยครับเราทอดไก่ให้กรอบก่อนครับแล้วก็เอามาคลุกกับซอสเทริยากิกับพริกขี้หนูสดครับ
ทอดไก่ให้กรอบก่อน
ก็จะเป็นไก่
ครับ
spicy ครับ รสชาติก็จะเผ็ดหวานครับ
เผ็ดหวานถ้าอย่างนี้ยคนต่างชาติเขาทานได้ไหมครับเนี่ย
ครับผม ทานได้ครับ
มันคือไม่ได้เผ็ดเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
อีกหนึ่งเมนูที่ดูจะเผ็ดจัดจ้านไม่แพ้กันตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูขาหมูตุ๋นนะครับ ซึ่งจะใช้ขาหมูส่วนหลังครับ
อืม ครับ
ตุ๋นกับเครื่องเทศก่อน แล้วก็มาทอดให้กรอบ แล้วก็คลุกด้วย พริกกับกระเทียมครับ
อ๋อขาหมู
เป็นขาหมูตุ๋นคั่วพริกเกลือครับ
ส่วนเมนูที่อยู่ตรงหน้าของผมตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องแนะนำก็ได้ <laughs> แต่เป็นแซลมอนซาชิมิที่ชิ้นโตมากๆทำไมถึงชิ้นโตมากครับเชฟ
เราใส่ใจกับลูกค้าที่นี่ครับเพื่อคุณภาพของเราด้วยครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยเรานำเข้ามาจากนอร์เวย์ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นแต่ว่ามาจากนอร์เวย์แต่ก็ confirm ว่าสดชัวร์
ใช่ครับสดชัวร์ครับ
เหลืออีก2เมนูนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าอยากจะกินข้าวแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแซลมอนแต่ว่ามันคือแซลมอนอะไรครับเชฟเคนครับ
เป็นแซลมอนย่างเทริยากิครับ ก็จะเป็นเมนูแบบดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นที่ชอบทานครับก็คือปกติแขกญี่ปุ่นของเราที่พักอยู่กับเรานะครับเขาไม่ค่อยทานของดิบส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
และเมนูสุดท้ายนะครับนี่ผมอยากรู้มากเลยครับอ๋อมันคือแซลมอน
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นยำแซลมอนแซ่บครับ
ยำแซลมอนแซ่บ
เป็นการผสมผสานระหว่างปลานอร์เวย์กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับรสเด็ดครับ
อ๋ออันนี้คือให้หนังปลาแซลมอนมาด้วย
ใช่ครับหนังปลากรอบทอดมาเพื่อทานตัดความเผ็ดครับ
โหคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่าร้านอาหารอาเดนนะครับไม่ธรรมดาจริงๆแต่ละเมนูนะครับที่ผมดูอยู่ตอนนี้คือ น่ารับประทานมากๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ไหวแล้วหิวมากๆเลย
ครับผม
นอกจากอาหารแล้วนะครับที่นี่นะครับยังมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยข้างหลังนี่เห็นบอกว่าเป็นสวนปลูกมัลเบอรี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีน้ำมัลเบอรี่นะครับทุกคนนี่
ใช่ครับน้ำมัลเบอรี่จากสวนเลยครับ
ครับผมบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่จะถ่ายเนี่ยผมแอบไปชิมมาแล้ว <laughs> อร่อยมากหอมแล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับ
ครับผม ครับ
คือใครที่ ชอบทานน้ำผลไม้ที่ไม่หวานจนเกินไปเนี่ยผมว่าเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ควรจะต้องมาลองกันเลย
ใช่ครับ
พูดมาถึงขนาดนี้แล้วครับเชฟเคนครับผมมั่นใจเลยว่าคนปราจีนเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าจะมาที่ร้านอาเดนทำยังไงได้บ้างครับ
ครับสำหรับคนปราจีนที่อยากจะมาทานอาหารที่ร้านอาเดนนะครับก็มาได้เส้นทางเดียวนะครับก็คือวิ่งเส้น307นะครับก็จะถึงร้านเราเลยครับก็ หรือถ้าไม่อยากมาทานที่ร้านนะครับสามารถโทรสั่ง Delivery ได้นะครับเป็น 0641828819 ครับหรือ add ไลน์ที่ @arden ครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะครับที่ผมรู้สึกประทับใจมากจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงตอนนี้เดี๋ยวส่งเชฟกลับบ้านก่อนผมจะขอ
ครับ
ทานอาหารนะครับเชฟครับ
ครับผมครับ
ช่วงหน้านะครับที่นี่นะครับก็มีที่พักเหมือนกันที่ชื่อว่า The Garden 304 ห้องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบรรยากาศจะน่าพักขนาดไหนรอติดตามได้ช่วงหน้าครับ
ทานอาหารกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูที่พักกันแต่ว่าอดใจรออีกนิดนึงนะครับช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
บ้านคือพื้นที่ปลอดภัย เพื่อพร้อมกับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน เพราะเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจากน้ำ อากาศ หรือสิ่งสกปรก ปกป้องคุณและคนที่คุณรักด้วยกระเบื้องไฮจีนิกไทล์กระเบื้องยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียจากคอตโต้ด้วยสารซิลเวอร์นาโนผสมผสานไปอย่างลวดลายของกระเบื้อง เมื่อเปรียบเทียบกับกระเบื้องทั่วไป กระเบื้องไฮจีนิกไทล์สามารถยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียมากกว่า 90% ตลอดอายุการใช้งาน ปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากเชื้อโรคตัวร้าย ให้ความปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่บ้านของคุณ คอตโต้
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับถึงช่วงของที่พักแล้วนะครับผมจะพาทุกคนไปดูที่พักบรรยากาศที่ผมมั่นใจเลยว่าดีมากๆของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับกับโรงแรม The Garden 304 โรงแรมนี้นะครับจะมีบรรยากาศยังไงห้องพักจะเป็นยังไงตามมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับพอเรามาถึงโรงแรมนะครับต้องมาเช็คอุณหภูมิกันก่อนนะครับเชิญเลยครับ
อ่า35 7
โอเคถือว่าผ่านนะครับไม่เกิน37นะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้ครับคุณเอรอเราอยู่แล้วนะครับคุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่างแรกเลยก่อนเราเจอกันนะคะ
อ๋อ
เราต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อน
ครับผม ยังไม่จบนะครับแอลกอฮอล์ต่อก่อนคุยกัน โอเค
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอล้างด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะอันนี้โรงแรม
สวัสดีครับคุณครับ
The Garden 304 นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ รายการ The Diary นะคะ มีดีที่เดินทางค่ะ
โอ้โหพูดถูกต้องเลยนะครับผมไม่ต้องทำงานแล้วทีนี้
ก็ ค่ะ
ครับ
ชื่อคุณเอนะคะ ชื่อจริงชื่อคุณธัญรัตน์บำรุงวงศ์ก็ตำแหน่งเป็นผู้จัดการดูแลทั่วไปที่นี่นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากเลยค่ะ
ครับ โอ้เป็นเกียรติทางผมเนี่ยครับเป็นเกียรติมากเลยครับพี่เอ
ค่ะ <laughs>
อยากจะรู้ก่อนเลยนะครับว่าทำไมที่นี่ถึงตั้งชื่อว่า The Garden ครับ
คือคำว่า The Garden เนี่ยก็คือบอกเลยว่าคำว่า The Garden มาจากคำว่าสวนนะคะ
ใช่
ด้วยโรงแรมนี้สร้างขึ้นมาด้วยผู้บริหารของเราอะค่ะ อยากให้มีโรงแรมดีๆ ในจังหวัดปราจีนไว้สำหรับพักผ่อนสำหรับคนที่แบบเลิกงานมาแล้วเหนื่อย
อืม
หรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยววันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนอยู่กับธรรมชาติค่ะ
ครับ อืม
ก็คือ
อืม
The Garden มาจากคำว่าสวนนี่แหละค่ะ
เอาละครับคุณเอพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมอยากรู้แล้วว่าบ้านของ
อ๋อ
The Garden 304เนี่ยจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะยินดี
เดี๋ยวให้คุณเอนำทางไปเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผมอ่ะไปโอเค
อ่า อ่าค่ะ
ครับพี่เออันนี้เรียกว่าห้องประเภทไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้อง type เริ่มต้นก็คือ Studio Deluxe นะคะก็
สตูดิโอ Deluxe นี่เองโหแต่ว่าเอาจริงๆห้องนี่กว้างมากเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ อันนี้ 45 square เมตรค่ะ
โอ้
ก็จุดไคลแม็กซ์ก็คือ 1 มีระเบียงออกไปมองดูวิวข้างนอกที่เป็นสระว่ายน้ำ
อ่า ครับ
นะคะ ไคลแม็กซ์อย่างที่ 2 พาไปดูห้องน้ำดีกว่าค่ะค่ะ
คือ
อ่างอาบน้ำ
โอ้มีอ่างอาบน้ำทุกคน
ที่มองเห็นวิวข้างนอกได้บรรยากาศชิลมาก
นี่เป็นห้อง standard เริ่มต้น
อ่าใช่แล้วค่ะ
นี่ผมคิดไม่ออกเลยนะครับเนี่ยว่าห้องระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยจะอลังการขนาดไหน
อ่าค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูอีก
โอ้โห
type ถัดไป มันก็จะมี
ได้
อีกสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะแบบเปลี่ยนจาก type นี้เป็นอีก type หนึ่งมีความดี มีความเลิศหรูอลังการยังไง
โอ้โห
ค่ะ
พูดมานี่ผมอยากรีบไปดูเลยไปให้พี่เอนำมาเลยครับ
ไปค่ะ เชิญค่ะ
ตามมาครับทุกคน
เชิญค่ะ
อันนี้คือห้อง type อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพรีเมียมค่ะ
พรีเมียมนะครับ
เขาเรียกว่าชื่อเต็มๆก็คือ one bedroom premium อันนี้จะเห็นได้ว่าห้องนี้จะโดนแบ่งเป็นระหว่างห้องนอน
โอ้ ครับอันนี้
ห้องนั่งเล่น
อ๋อ
มีครัวให้ทำอาหารเล็กๆนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในส่วนนี้
ครับผม
ด้วยคนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือเวลาเขาใช้ชีวิตเนี่ยเขาก็จะชอบทำอาหาร กลับมาจากที่ทำงานมาทำอาหารทาน
อ่า
ก็เสมือนว่าห้องนี้คือบ้านเขาทีนี้การทำอาหารมันก็จะมีกลิ่นของอาหาร เขาก็เลยชอบที่จะเป็นห้อง one bedroom เราก็เลยทำห้องนี้ใช่ค่ะ
เขาจะได้แยกจากห้องนอน โอ
เราทำห้อ้งนี้เพื่อแบบ ให้มันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นอันนี้เรามาถึงห้อง President Suite นะคะ
ครับผมบ้าเฮงมาก
ค่ะนี่ค่ะ
อุปกรณ์นี่คือครบเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ก็คือหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งปีแล้วกันนะ
ทั้งปี นี่คือแค่เป็นโซน living room เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้ง dining table นะครับ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งดูทีวีพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ อันนี้ห้องนอนแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนที่กว้างขวางอลังการมากครับ นี่มาดูกัน อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าเราเอาห้องเมื่อสักครู่มารวมกันเป็น2ห้อง
ครับผม
ก็เลยได้ห้อง President นี้มาค่ะก็คือ1ห้องห้องนอนแล้วก็ห้อง Living Room แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ
ครับ
นอนหลับสบายดีค่ะ
ไม่ยวบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องปวดหลังนะครับ
<laughs> ใช่
ห้องนี้นะครับยังไม่ใช่ที่สุดของ The Garden
มีอีกหนึ่ง room type ที่เราจะต้องไปค่ะ
ครับ นี่ถึงแล้วนะครับสำหรับห้อง Studio Suite นะครับ มีเพียงแค่ 8 ห้องเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็คือจะแบ่งโซนที่แบบอันนี้คือโซน
ดู อันนี้โซนห้องครัว
ห้องครัวนะครับโอ้โห
ค่ะก็จะมีโต๊ะทานข้าว
ครับ
มีอุปกรณ์ครัวให้ค่ะ
เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นโซน Living Room ที่มีเตียงนอนอยู่เป็นที่เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ที่บรรยากาศดีมากๆ บวกกับความ limited ของห้องที่มีเพียงแค่ 8 ห้องเท่านั้น และพี่เอก็บอกว่า ช่วงเวลาสถานการณ์ปกติแทบไม่เคยว่างเลยโอ้โห
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ จะแบบโทรมาปุ๊บจะพักปั๊บนี่น่าจะเป็นไปได้ยากอยู่นะคะ
ครับผมอาจจะเชิญพี่เอนั่งก่อนนะครับ
<laughs> เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
พี่เห็นนั่งตรงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องอยากมาพักอยากมาสัมผัสบรรยากาศของ The Garden 304 แล้วครับพี่เอ อยากให้พี่เอนะครับบอกช่องทางการติดต่อกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ได้เลยค่ะก็ของเรานะคะมีหลายช่องทางนะคะช่องทางแรกก็จะเป็น Facebook นะคะ Facebook ก็จะเป็น @thegarden304.com นะคะก็ Line แอดก็เหมือนกันเลยค่ะ @thegarden304.com ค่ะแล้วก็เบอร์ตรงนะคะโทรหาโรงแรมได้เลยนะคะเป็นเบอร์ที่ตรงถึงโรงแรมนะคะมีฝ่ายรับจองห้องเช็คห้องว่างได้ทันทีเมื่ออยากรู้ว่ามีห้องว่างไหมมีโปรโมชั่นไหมแค่นั้นเองค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครั
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
บ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโตไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ และสำนักงานกสทช.นะครับสัปดาห์หน้านะครับรายการ The Diary ของเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วต้องขอบคุณนะครับแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า